มีเงินเขาเรียกว่าน้อง มีทองเขาเรียกว่าพี่ มีที่ดินเป็นทั้งพี่ทั้งน้อง บางปะอินลิเวอร์ไซด์ที่ดินบนเกาะแม่น้ำเจ้าพระยาที่หายากยิ่งโฉนดไร้ภาระผูกพัน ถูกสุดๆตารางวาละ เก้าพัน บาทจอง หนึ่งหมื่น ทำสัญญา หนึ่งหมื่น ผ่อน หนึ่งหมื่น รีบติดต่อด่วนจ้า เปิดแฟ้มข่าว ข่าวเปิดแฟ้ม เรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี พลาดตกเทรน บุญชูกมุตมาโนชเจ้าเก่า รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี ครับโดยกับผมบุญชูกมุตมาโนชนะครับ ก็จะพาท่านมาเที่ยวที่ภาคเหนือครับ มาที่จังหวัดพะเยาครับ วันนี้จะพาท่านมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านมั่งนะครับ เพราะว่า เอส เอ็ม อี ของเรานะครับ ยังไงก็หลีกหนีไม่พ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างครับ แต่วันนี้นะครับผมได้มีการนำเอานะครับ เรื่องของการสร้างบ้านในรูปแบบใหม่นะครับ จะมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะใช้ชื่อว่า Double Smart Board Cement Panel นะครับ อันนี้จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนของเรานะครับ หรือพี่น้อง เอส เอ็ม อี เนี่ยปลูกบ้านในราคาที่ไม่แพงและที่สำคัญก็คือในเรื่องของเวลานะครับ ก็สามารถที่จะทันอยู่ว่างั้นนะครับ บางท่านสร้างบ้านที่ใช้เวลาไป ห้าหก เดือนนะครับ เจ็ด เดือนก็มีนะครับ เอาละครับ ในส่วนนี้ผมก็อยากจะมานำเรียนว่าบ้านที่ราคาไม่แพง ร้านค้าที่ราคาไม่แพงจะทำกันยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ต้องมีการถมดินปรับดินกันเสียก่อนนะครับ เพราะว่าที่ดินที่เดิมนั้นก็คงจะไม่เหมาะที่จะทำการปลูกบ้านเลยทีเดียวนะครับ เราก็ต้องมีการว่าจ้างนะครับ ผู้ที่มารับเหมาถมดินกันนะครับ และโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับ contour นะครับว่าเราจะใช้ยังไงบ้างนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่จ้างผู้รับเหมานะครับหมายถึงว่าซื้อที่ดินเป็นรถเนี่ยครับก็คงจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูแบบแปลนบ้านต่างๆ รูปแบบบ้านแล้วนะครับเราก็ต้องหาผู้รับเหมาแล้วครับ ทีนี้เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาตีผังนะครับ ส่วนที่ผมทำเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นบ้านนะครับ ก็จะต้องมีการตีผัง ซึ่งการตีผังเนี่ย มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าจะมีการขุด footing ด้วยและมีการตั้งแนวฉากต่างๆของบ้านถ้าบ้าน เราไม่สามารถที่จะตีผังหรือเป็นฉากได้ ในอนาคตนั้นก็จะลำบากในการก่อสร้างครับก็เหมือนกัน การที่เรานะครับกะกระดุมเม็ดแรกผิดก็จะทำให้ผิดไปเรื่อยๆนั่นเองครับดังนั้นการตีผังบ้านก็จะมีความสำคัญครับและโดยเฉพาะในเรื่องของ ผังที่เราทำเนี่ยก็ทำออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือเป็นบ้านที่อยู่อาศัยครับแล้วก็เป็นร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับเดี๋ยวเราก็คงจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องกับของผู้รับเหมานะครับว่ามีแนวทางยังไงนะครับส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นผัง ของบ้านแล้วก็ผังของร้านค้านะครับว่า ต้องเอามาดูก่อนแล้วก็ดูทิศทางต่างๆครับมีระยะห่างกันเท่าไหร่ยังไงนะครับและโดยเฉพาะการขุดหลุมเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่ทาง วิศวกรได้กำหนดไว้นะครับเราก็จะขุด footing นะครับก็คือมีความกว้างนะครับ หนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ลึกหนึ่งเมตรนั่นเองนะครับก็จะทำให้การ ทำฐานรากต่างๆภายในบ้านของเรานั้นนะครับเรียกได้ว่ามีความแข็งแรงนะครับสามารถที่จะทนต่อแรง ต่างๆได้เพราะว่าในเขตภาคเหนือก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า มีแผ่นดินไหวว่างั้นเถอะครับก็จำเป็นจะต้องให้ฐานรากนะครับ มีความแข็งแรงครับการปลูกบ้าน นะครับหลายท่านอาจจะ มองว่าเอ๊ะฐานรากเป็นยังไงก็ได้ก็จะเน้นในเรื่องของงานเฟอร์นิเจอร์ก็จะเน้นในเรื่องของการตกแต่งนะครับแต่จริงๆแล้วฐานรากมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับผมจะ พยายามนะครับถ่ายทำทุกขั้นตอนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของการสร้างบ้านในราคาประหยัดครับ
ขออนุญาตสอบสอบถามนะครับว่าความสำคัญในเรื่องของผังเนี่ยที่ตีไว้ก่อนที่จะสร้างบ้านเนี่ยมีประโยชน์ยังไงครับ
ก็ผังที่สร้างบ้านนี่เราต้องมันมันต้องมีผังนะครับผมเพราะว่าถ้างั้นมันฉากตัวบ้านมันจะขับคลาดเคลื่อนได้ คือผังนี่คือจะเป็นจุดหลักคือเป็นตัวที่ให้บ้านคือได้ฉาก จะจัดฉากจากตัวบ้านก็คือตัวผังเนี่ย
ครับ ครับครับครับ
ครับ มันจะเป็นอย่างนั้นทุกหลังก็ต้องตีผังถ้าเราใช้แบบ
ครับผม
วัดเอาเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ฉาก
ครับผม
ทีนี้ไม่ได้ฉากมันจะไป มันจะไปรบกวนหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคาปูกระเบื้อง
ครับ ครับ
ผนัง แม้กระทั่งเออถ้าว่าที่มันจำกัดจริงๆก็ไม่ได้เอาฉากก็ไม่เป็นไร
ครับครับครับ
ถ้าเอาตามพื้นที่เนื้อพื้นที่อ่ะแต่จริงๆทำบ้านก็ต้องเอาฉากด้วย
ครับผม
เพราะว่าเวลาปูกระเบื้องมันจะไม่มีเศษเยอะ อ่าเศษด้านนั้นเศษเยอะอันนี้เศษเหลือน้อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่สวย
อืม ครับ
เพื่อความสวยงาม
ก็คือการการทำฉากนี่จะสะดวกสบายในเรื่องของการก่อสร้างในการวัดในการทำฉากครับผม
ต้องตีผัง ใช่ครับ ใช่ครับ เวลาวัสดุของเรามาบางทีมันขนาดไม่เท่ากันเนาะบางทีกระเบื้องก็ประมาณหกสิบเซนหรือเสียสามสิบเซนทีนี้มันแผ่นเล็กทีนี้ถ้าว่ามันไม่ได้ฉาก เวลาเราปูกระเบื้องลงไปปุ๊บมันก็กระเบื้องฝั่งหนึ่งมันกว้างฝั่งหนึ่งมันเล็กอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็คือตรงนั้นก็ มันจะดูแล้วไม่สวยงาม
มันดูแล้วมันดูแล้วมันไม่สวยงามจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่างที่มาปูกระเบื้องแต่ว่า
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ห้องที่มันไม่ได้ฉากถูกต้องไหมครับ
ครับนั่นแหละคือมันจะเห็นกระเบื้องชัดเจนมากถ้าไม่ได้ฉาก
อืม
คือปัญหาคือตรงนั้น
ครับผม
ทีนี้ความสวยงามมันจะไม่มี
ครับครับดังนั้นดังนั้นบ้าน
บ้านก็ต้องตีผัง
บ้านที่ที่ที่ตีผังและถ้ามันถูกต้องตั้งแต่แรกนั่นหมายความว่าการกัดกระดุมเม็ดแรก
ครับผม
ถ้ากัดให้มันถูกเม็ดแรกทุกอย่างมันก็ถูกหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดเม็ดแรกกัดผิดก็ไปทั้งหมดเลยเหมือนกัน
ก็ไปทั้งหมดเลยครับแก้ไขไม่ได้เลยถ้าว่าตีผังตีผังไม่ไม่ได้ฉากก็คือ
อืม
จุดนั้นคือแก้ไขมาได้เลยก็ก็ต้องปล่อยไปเดิมเลยถ้าเราจะมาดัดดัดให้มันได้ฉากอีกทีหนึ่งมันก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่าผังมันรากฐานมันไม่ได้ฉากอยู่แล้ว มันจะทำยาก
อืม ครับครับ
ครับผม
นี่นี่คือเทคนิคนะครับในการก่อเอ่อสร้างบ้านนะครับในเรื่องของการตีผังนะครับ
ครับ
แล้วก็ใน
ส่วนผังยาวๆอย่างนี้
ในในในส่วนของในส่วนของ ที่เป็นอย่างเงี้ยฮะ ตีเส้นเป็นคล้ายๆกับเอาฝุ่นสีต่างๆลงมาลงเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อให้แมคโครเห็นชัดเจนว่าคือตรงนี้คือที่เราจะขุด ถ้าเราจะปักหมุดไว้เฉยๆนะมันก็คือบางทีแมคโครมาเหยียบหรือคนมาเตะอย่างนี้มันก็หายไปละ ทีนี้แล้วก็บางคนก็ปัก
อืม
ปักมั่วไปเลยอ่ะไม่ได้จับจุดก็คือนี่คือเป็นจุดหลักของของที่การแมคโครจะขุด
ครับ ครับผมครับ ครับผม
คือคือทำเป็นศูนย์กลางให้ละ
คือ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 เราให้เป็นจุดศูนย์กลางให้แมคโครเอ่อขุดแล้วทีนี้ในส่วนของของการหาจุดศูนย์กลางก็มาหาอีกรอบหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ครับผมช่วงที่ขึ้นมาที่ตั้งเสาตั้งเสาต่อหม้อหรือว่าเทเท footing แล้วก็ต้องมาหาองศาอีกทีหนึ่ง
อืมหาองศาอีกทีหนึ่ง
เห็นแล้วขุดแล้วก็ต้องทำดิ่งลงไปหย่อนดิ่งลงมาหาศูนย์กลางจากศูนย์กลางที่แมคโครขุดเสร็จแล้ว
ครับ ครับครับครับ
อีกทีหนึ่ง
ครับผมแล้วก็ในในแบบนี้เอ่อช่างหลำจะจะขุด ลึกลงไปเท่าไหร่ครับกว้างเท่าไหร่ครับกว้างยาวเท่าไหร่ครับ
กว้างประมาณเมตรยี่สิบครับผมถ้าว่าข้างล่างก็น่าจะไปถึงอยู่ประมาณเมตรหนึ่งลึกเมตรหนึ่งที่เมตรยี่สิบ
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ลึกเมตรหนึ่งก็คงไปถึงดินเดิมประมาณสักยี่สิบเซนได้มั้งเพราะตรงนี้ก็ พอประมาณ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับในช่างคมสันอุปจันทร์นะครับผู้รับเหมามาให้ความรู้เรื่องนี้ซึ่งเราจะมี อี พี ต่างๆนะครับติดตามกันให้ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านในราคาที่ไม่แพงนะครับและที่สำคัญก็คือในเรื่องของเวลานั้นก็เร็วกว่าปกติครับในระบบ Double Smart Board Cement Panel นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับว่าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านถูกดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงติดตามได้เรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี ครับ
เปิดแฟ้มข่าวข่าวเปิดแฟ้มเรื่องเล่าชาว เอส เอ็ม อี พลาดตกเทรนบุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน